การละหมาดตะรอเวียะห์แบบไม่ต่อเนื่องคือละหมาดในช่วงต้นหลังละหมาดอิชาเนี่ย4 รอกาตส่วนที่เหลือจะทำการละหมาดในช่วงท้ายกลางคืนสามารถกระทำได้ไหมและอย่างไรประเสริฐกว่ากันครับ
ได้ครับละหมาดกิยามุลเลลเนี่ยไม่มีข้อ เงื่อนไข ว่าจะต้องต่อเนื่อง
อืม
ว่าจะต้องทีละสองแล้วก็พัก3 นาทีหรือ2 นาทีหรือ5 นาทีแล้วก็ไม่เลย
ครับ
บางทีถ้าเรา <coughs> ไม่สะดวกเช่นเราละหมาดที่บ้าน แล้วก็ไปทำงานไปทำอะไรที่บ้านอย่างเงี้ยไปทำแล้วก็กลับมาละหมาดก็ได้เช่นเดียวกัน
อืม ครับ
แล้วก็บางคนก็ถามว่าละหมาดแล้วก็อ่านกุรอานทำไมบาได้อย่างอื่นอะไรอย่างงี้ได้ไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมก็สนับสนุนนะครับถ้าเราไม่สะดวกไปละหมาดที่มัสยิดเนี่ย แล้วก็อยู่ที่บ้านทั้งคืนนะบางคนนะวันหยุดเนี่ยไม่ไปไหน
อืม
แล้วก็เป็นคนขี้หงุดหงิดนะหมายถึงว่านอนไม่ค่อยหลับอะไรเงี้ย
อืม
ผมบอกว่าใช้เวลากลางคืนเนี่ย เป็นเวลาทำอิบาดะห์เลยแต่เปลี่ยนประเภทอิบาดะห์
อืม
ท่านละหมาดไป2 รักอะห์ ไม่สะดวกละหมาดแล้วเนี่ยก็อ่านกุรอานอ่านหนังสือศาสนา เปิดทีวีดูรายการมุสลิมมีอะไรที่มันมีสาระนะ
อืม
อะไรเงี้ยหรือเปิด ซีดีเปิดเทปอะไรที่มีบรรยาย พอเสร็จแล้วก็ละหมาดอีก2 รักอะห์ไปเรื่อยจนถึงซุโบฮ์เลย
ครับ
กินข้าวดึกแล้วก็ละหมาดซุโบฮ์เลย
อืม
ก็เป็นการดี
อืม
เป็นการบริหารเวลาระดับหนึ่ง
ครับ
เราจะได้ไม่เบื่อในการทำอิบาดะห์นะครับแล้วก็ทำในสิ่งที่ให้มีความสุขท่านนบีเข้ามัสยิดเนี่ยหะดีษนี้มันเรื่องโดยบุคอรี ท่านนบีเข้ามัสยิดได้เห็นมีเชือกแขวนอยู่
อืม
เชือกเลยนะ
ครับ
นบีถามว่านี่เชือกใครนี่ก็บอกว่าเชือกของท่านหญิงไซนับเป็นภรรยานบี
อืม ครับ
ใช้ไว้ ดึงหรือพ
พยุงครับ
ยุงขณะละหมาด
อืม
นบีก็เลยบอกว่าลิยุศ็อลลิอะฮะดะกุมนะชาตะ พวกท่านทั้งหลาย จงละหมาดขณะที่พวกท่านเนี่ยมีความกระตือรือร้น มีความสามารถมีความอยากที่จะละหมาด
อืม
ฟะอินนัลลอฮะลายัมัลลุฮัตตะตะมัลลุตามสำนวนนะแปลตามสำนวนได้เลยนะ
ครับ
นบีบอกว่าอัลลอฮ์จะไม่เบื่อจนกว่าพวกท่านเนี่ยจะเบื่อ นี่เป็นเรื่องสำคัญ เรื่องอิบาดะห์นี่เราต้องเกณฑ์ความรู้สึกถึงผมบอกพูดกับพี่น้องก่อนเดือนรอมฎอนเตรียมตัว
อืม
ทำไมว่าเข้าเดือนรอมฎอนนี่ คนที่ไม่ละหมาดกิยามุลทั้งปีไม่ถือศีลอดทั้งปีแหละพอมาทำอิบาดะห์นิดนึงก็หงุดหงิดละเบื่อละ
มันผิดปกติกับชีวิตประจำวันครับ
พี่เดี๋ยวก็เชื่อว่ามันก็เบื่อง่ายเบื่อเร็ว
อืม
พอเบื่อเร็วแล้วเนี่ยผลบุญมันก็จะลดลง
ครับ
นบีบอกว่าอัลลอฮ์ไม่เบื่อหรอกถ้าพวกทำอิบาดะห์ถวายความดีต่ออัลลอฮ์นี่อัลลอฮ์ยิ่งพอพระทัยนะ
อืม อืม
แต่ถ้าเราเริ่มเบื่อเนี่ยอัลลอฮ์ก็จะเบื่อไอ้ถึงว่าอ้าวไม่เอาแล้วเนี่ยไม่ค่อยเต็มใจกับอัลลอฮ์นะแล้วอัลลอฮ์จะมาเต็มใจกับเราได้ไง
อืม อืม
ใช่ไหมทีนี้เราก็ต้องเกณฑ์ความรู้สึกของเราเนี่ยหรือจูนความรู้สึกของเราเนี่ยให้มีความเต็มมีความพร้อมเต็มใจเต็มที่เต็มอกเต็มใจกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ครับ
ครับ